กูว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยกูเลียให้เลยนะ
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ เพื่อให้น่าสบาย
เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย
ไหวไหมล่ะ
มันแดกอะไรวะ
เด็กเนื้อดิ
มันแดกอะไรวะ มันผ่านนี้วะ
โอ้ยมึงช้ากูเอง
มึงมีอ่ะ
มีดิ
ใส่หน่อย
เราครอบเตรียมมา
อยากได้เวล อยากได้เวลเยอะกว่านี้วะได้เวลมันมาให้
ก็จับหลายๆตัวเลย
ฉันลองไง เออตัวนี้แค่ตัวลองตัวทดลอง
อ๋อกูอ๋อ ติด อ๋อกูกำลังรำลึกความหลังอยู่อยู่ชายกลางกูก็หายไปหายแบบ หายไปไหนวะ
มันไม่เจอแล้วทำยอม
อย่าพึ่ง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  เฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
เห็นไหม ดึง
อะไรวะอะไรวะ
อ่ะ
หลุดมาอีกแล้วหลุดมาอีกแล้ว
จบแล้วทำใจ
กูว่าอาจจะไปคุยกับยมบาลแล้วนะ
ไม่เห็นครั้งล่าสุดที่เจอกูมันอยู่ชายทะเลอะ
เออ
ตรงไอ้เชเต็นอะที่เดียวอะไรวะ
แต่ชายกลางหนีพ่อหนีแม่มา กูเชื่อว่าชายกลางมีชีวิตเว้ย ต้องมีอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ
ตัวมันเอาจากมันดำดำน้ำตาลน้ำตาลมัน
เออกูตอนแรกกูนึกว่าปิงทะเลมาตายแล้วแถวๆนี้
เชี่ยงูตื่นตัวสีฟ้าไอ้สัตว์ ไอ้เวร
โอ้สีแดง สวยเลยยิงมาเลยไอ้หนูพี่รับเองอาแขนรับเลย
เฮ้ยไอ้ชี้
ยิงมาเลย
แต่สภาพตัวสีทอง
นี่ไง 3ทีแล้วเอาแลกกันทีแลกแลกแลกเอาอีกทีนึงเอาชิบหายเป็นศพไปเลยจบละ
ไอ้เหี้ย
กูจำฝังใจแล้ว จับยากยากนั่นเลเวลเท่าไหร่ ขอเช็ค 39หวังว่าจะไม่ตายคาลิ้นกบกูนะ
งูธรรมดากูจะ
48 อย่างก็กีก้าเลย บอถูกใจเลยแต่เวลถูกใจนะ ยิงมาเลย เอาเลย ยิงมา พี่พร้อมรับ สะบัดผมทุยทุยทุย เอ้ยสีมันไม่สวยรู้สึกว่าตัวน่าเกลียดเลย
เอ้ย ไอ้เหี้ยทีเล็กลายไฟ
เอ้ยเจอเหรอ
ไอ้สัตว์มันยิงขึ้นฟ้าได้เหรอวะ กูเจอเทคตัวสีแดง
จับเลยหายาก
ทีเล็กกันนะ
เออทีเล็กแถวนี้ไม่ค่อยเกิดด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวลาวานะตัวเป็นสีแดงไม่ใช่
อะไรไม่ฆ่าเลย
กูจะพูดไงเดี๋ยว ไม่ใช่แบบไม่ใช่ลายลาวานะไม่ใช่ว่าเกล็ดลาวาอะไรไม่ใช่
เป็นไรวะ
กูพูดไงเดี๋ยวมันตัวสีแดง
ไม่รู้
ไม่เชิงแดงออกส้ม ดูฝั่งมาก่อนมันลองบินมาดูมันเพื่อมันหาปล่อยไว้
ไดโนเสาร์ที่เราอยากได้ทำไมสีมันไม่ปกติกับทุกตัวเลย อ๋อ
5 minutes later.
<laughs> ทีเล็กกับ ชายร้อยแล้วก็สุ่ม สองตัวลุมชะกรรมทีเล็ก ไอ้เหี้ยทีเล็กมาทำเหี้ยตรงนี้นะ
กูว่าเนี่ยปราสาทคือบ้านชายไม่ใช่
เรียบร้อย
บ้านชายทองกูตอนแรกกูจะพูดว่าบ้านชายกลาง อ๋อชายกลางลูกพ่อ
เหี้ย
เจ้าไปอยู่ที่ใด พ่อเป็นห่วงเจ้าเหลือเกินเจ้าจะหาอะไรกินได้ไหม กูว่าเจ้ากินได้แต่ถ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่แม่งโคตรตะกะเลย จังหวะนี้ก็หาชายน้อยก่อนแล้วกัน ชายน้อยไม่เลือกกินอ่ะ จับง่ายหน่อย กูเชื่อเลยว่าตัวเดียวสำหรับกูเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะกูน่าจะพาไปตาย เพราะฉะนั้นต้องมีอย่างน้อย2ตัวขึ้นไป
แม่
อุ้ยอุ้ยแย่แล้ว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  แย่แล้วแย่แล้ว
มันนอนยิง
พญานาคเล่นกูเข้าแล้วพญานาคเล่นกูแล้ว
กูนอนยิงปืนได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงโดนด้วยป่ะชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยกูตาย โคตรแรงเลย
เฮ้ยตัวที่กูอยากได้ตัวที่กูอยากได้
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันยิงถึงด้วยไอ้สัส
นั่นแหละตัวที่กูอยากได้ชุดโกโกวาที่กูอยากได้มาเลย อย่าตายนะ เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย นั่นแหละ มากูสานต่อเอง ทำไมตัวที่กูอยากได้สีมันไม่ปกติกับทุกตัวเลยวะ
เจ๊กูเกือบตายแม่งยิงโคตรแรง
อยากได้สีน้ำเงินมันก็สีแดงเป็นเปรตนี่มันอะไรกันไม่รู้
นี่นะกูเสียเงินตายแล้วที
กลัวเวลน้อยเด้
มันยิงถึงด้วยวะกูคิดว่าจะยิงไม่ถึง
อุ้ยอุ้ยมันยิงกูโดนเกาะแตกเลย เกาะตัวเองเนี่ย อุ้ย แย่แล้ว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 เฮ้ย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 นี่มัน ลงน้ำไปเลยลงน้ำลงน้ำ กูอยู่บนอานมันเล่นกูแบบเกาะแตกเลย
ที่ไหนดูมันอยู่ข้างล่าง เออไอ้เหี้ย เกือบตายครับหลบทัน
อ้าวไม่ใช่คนละตัว อ้าวกินเห็ดอีกแล้วกู เดินชมสักหน่อยสิ โอ้ยชายน้อยกำลังเป็นวัยรุ่นสิวขึ้นเต็มหัวเลย
ฮิโรเนซอร์ฮิโรนาซอร์
เอาเฮ้ยพี่แกกระโดดได้ด้วย หวังว่าจะไม่ตายนะ
คิตินคิตินไฟเบอร์ไหนคิตินไฟเบอร์ไหน
แล้วถ้ามันเจอศัตรูมันจะวิ่งไปข่วนหรือจะยิงเลยนี่แหละประเด็นแบบถ้าเราไม่ขี่กันนะ
คริสตินเก็บมาเต็มเลย ดีแล้ว
เอาไงดีวะกูว่ากีก้ากูน่าจะเวลแบบเต็มที่แล้วเอาตั๊กแตนไปแทนแล้วกัน กีก้าเวลมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะมันนี่แหละวันทูคอ
ไฟเบอร์ ไฟเบอร์แล้วกันหนังเริ่มน้อยว่ะเฮีย
หนังเราหาได้ง่ายๆนะอย่าบอกว่าเริ่มน้อยเลย เดี๋ยวกูพาพี่ฮักลงโลกกว้างก่อนนี่กูได้ชื่อแล้วฮัก แม่งเขียวกว่าธรรมชาติกูอีก แล้วตัวกูไม่หนักอะไรอ่ะ
เวโล
มันไม่ได้หนักเลยแต่น้ำหนักมันรับน้อย
5 minutes later.
มาแล้วเว้ย
เหมือนกันสี่เหมือนกัน
แต่เวลาล้างบางแล้วปุ๊บตั้งป้อม ปัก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 ยิงเข้าไปในรูตูด โอ้โหโคตรมันเลยโอ้โห stamina หมดแล้วอะไรวะ700เลยนะเว้ย กูให้1,000เลยอะ
ไอ้เหี้ยตายไอ้ท่านไอ้กูลืมไปไอ้เหี้ยไม่ใช่แรปเตอร์ไอ้สัสเออเกือบตาย
ชึบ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  โอ้ย stamina หมดไวมาก
ยิงระยะไกลแล้วเหรอ ถึงเหรอ
ขวดมัน นี่แน่ อุ้ย ถูกใจกูเลยนะสาย Battlefield กระสุนเนี้ยจำเป็น แต่น้ำหนักกูอย่างน้อยก็ต้องใส่ให้มันถึง 1,000 นะ ไม่งั้นวิ่งไม่ออก
กูมาเนี่ย ไม่ไหวละ
เฮ้ยแต่ความเร็วก็จำเป็นเปล่าวะ
พักเลย
โชะ เนี่ย headshot เอายังไม่ตายเหรอ เรียบร้อย ล้างแค้นเหรอ เรียบร้อย เอา มาขโมยวะ โอ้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  โอ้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  stamina หมด โอ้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  โอ้โอ้ออกทำไมกูออกไม่ได้ อุ้ยโดนลุมโดนลุมใช้คลิกขวา สะบัดสะบัดสะบัด นี่แหละนี่แหละนี่แหละไม่ตายโง่มาก นี่ นี่ ปัญหามันอยู่ที่ไหน เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งไม่เร็วนะ แต่ทดแทนด้วยการ Heavy Machine กัน
เออ
สีมึงนี่โดนใจกูมากเลยสีกูยังไงแตงโมแตกอะไรอย่างนั้นเลย
<laughs> เออไอ้สัส เป็นวันที่เล็กเลยเฮียเอามึง
เฮ้ย สีมึงแบบดูข้างหลังมันดูไม่เหมือนมีหนามใช่ป่ะพอดูไกลๆของกู ชัดแจ๋วเลย
มึงหน้ามก็สี่ตัวมึงมัน คนละสีกันนะ ของกูมันสีเดียวกัน มันเลยกลมกลืน
กระโดดแล้วก็สะบัดไม่ได้กระโดดแล้วก็เล็งยิง
เต็มหน้าหมดแบบไหน
เอาไปเท่าไหร่เอาไป1,000แล้วนะยังไม่พอเลย
เวลกูน้อยมึง600
ต้องไปหาไอ้แท่นแดงๆว่ะ
ไม่ใช่ตัวมึงเวลโคตรเยอะเลย
เวลเยอะก็เท่านั้นแหละ พาไปชมตรงนี้ป่าเหลืองมาแล้วขี่เนี่ยไปเลยอะ
เปิดจนถึงไอ้เหี้ย
น่ะแป๊บเดียวแล้วก็ฟาร์มเวลไปด้วย ไปสอยบอสหมาป่าสักตัว คนละตัวคนละตัว
ตัวกูน่าจะไม่ไหวน่าจะตายเรื่องมัน
เนี่ยกูเอาตั๊กแตนกูตำข้าวไปด้วยมึงเอาตัวอะไรมาด้วยปะ
ตีทำยาได้ ไม่น่ามา
ตั๊กแตนน่าจะพอมั้ง
กูกะว่าจะลงมาฟาร์มแป๊บเดียวไอ้ชี้ไม่ไหวนะ <laughs> กูไม่ไหววะ
เฮ้ยตั๊กแตนกูถือมีดสปาร์ต้าเลยนะเว้ย
ทำไงดีวะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
มึงจะเอาไปเลยอ่ะ
<laughs>
มันไปทางนั้นเหรอ
อะไรนะ
มันไปทางนั้นเหรอ
เมื่อกูไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไหน
ไปทางนี้ก็ได้
แต่ คิดอีกทีเอา
กูว่าไม่ไหววะตัวกูอาจจะตายวะ
คิดอีกทีเอากระรอกมาด้วยดีกว่าไหม
กูเดินเดินกลับมา
ไปแบบกระรอกดีกว่า
เดินช้าเหลือเกิน
เออกว่าจะถึงเนี่ย
<laughs> มันจะถึงไอ้นั่น มันจะถึงมันจะกลับ มึงเชื่อกูดิข้างนอกมืดข้างในสว่างเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
จะรีบเข้าไปทำไม ไม่ ยังไม่ได้นั่งกระรอกเลย
มึงมีตัวแล้วเปล่า
มืดชิบหายเลย
มึง
I hear
มึงมีตัวอะไรมั่ง
มึง ก็มีแค่นี้แหละ
ตัวอะไรแค่เนี้ย
เดี๋ยวไปเลย มึงจำไม่ได้เหรอว่ามันมืดได้อะไอตอนที่เราไปหาหมาอะ
มีตัวอะไรอะไรแค่เนี้ย กูรู้มันมืดได้แต่ ตอนนั้นที่เรามาตอนนั้นตอนมืดแต่ข้างในมันสว่างเข้าใจปะ
A few moments later.
บอกแล้วไม่เชื่อกู ลันน่ะ
สว่างวะล่ะ <laughs> สว่างไอ้เหี้ยมันไม่มืดเหมือนโลกธรรมดา
ถ้ากูเป็นครูนี่ตี อยู่แล้วเนี่ยลันแต่กูให้
<laughs> วันนี้มืด
ศูนย์เลย
เสกอะไรอยู่ไหน
อยู่ที่เสก นี่อยู่แถวแถวแม่น้ำตกเนี่ยแม่น้ำตกคืออะไรวะ
เว้นละ ไปถึงแล้วนี่
เอามึงดิ โอ้ บ้านกูนี่ต้องพักโครงการแล้วโปรเจกต์
ไหนวะเดี๋ยวบินไปดูดิ
กูกำลังจะทำแบบบ้านแบบ เป็นแค่มุมสามเหลี่ยมอะ เมื่อกี้มันกูได้แล้วแต่กูมันทำผิดช่องไปไหนกูเลยต้องเพิ่มแบบความกว้างไง
ได้แค่นี้นะ
เมื่อกี้กูทำแค่ช่องละสามช่องละกูทำแค่ช่องละสาม มันก็เลยดูเล็กๆแคบๆอย่าเพิ่งนะ
อืม
กูต้องให้
วันนั้น
กระรอกกูนำหน้า
ว่าแต่วันนั้นดึกนอนดึกแล้วเนี่ย
จะตายหรือเปล่ากูไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่แน่
รอที่อะไรตั๊กแตน
นั่นแหละ
นักกันรอ
ไอ้ตัวหนึ่งที่กูเอามาคือตัวอะไรอ๋อ
ลองมาทำที่อะไร
อะไรนะ
<laughs> มึงเอามาทำไมนะตัวนี้
ไอ้ตัวนี้มันตัว damage เจาะเกาะเลยนะเว้ย
กูเสกนะ
เอาเลย
กดผิดอันเลยสัตว์ กดไข่
เดี๋ยวกูจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน Heavy Machine กัน
กูยังไม่เคยเล่นเลย กูขอเล่นตัวนี้มันดีกว่าเพราะว่ากูตีแต่ตัวเลือก
เรื่องมาอีก
ไอตัวฝัง
เฮ้ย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 มันได้นะมันได้นะ
อะไรคือได้วะ
มาป้ารถไปครึ่งรอดเลยที่กูยิงอะโอ้โห
ไอตัวเรื่องมันอ่อนเว้ยตัวน้ำเงินเก่งกว่า
เก่งอย่างกูก็พอๆกันกูว่า reload กระสุนก่อนกระสุนหมด
เฮ้ยเมื่อกี้ตีแรงอยู่นะ เฮ้ยตีโคตรแรงอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยเอาเรื่อง
เรียบร้อย ง่ายจังวะ
ตีแรง ไอตัวมึงอะตีแรงอยู่
นี่ได้แต่ไม้
มึงตัวไหนวะ
ได้แต่ไม้
กูเป็นตั๊กแตน เฮ้ยได้หน้ากากมาไอ้เกือบครบเซตแล้ว <laughs> เหลือกางเกงกันตัด
จะบอกว่าครบเซตไม่ได้นะเพราะว่า
เออกูรู้แล้ว
ฝั่งเรามีสองคน อีกที่นึงอยู่ในตัวมึงเปล่า
ตีไว้เลย อ่ะไม่มีไม่มี มันมีแค่นั้นหรอก
อยู่ในหมานี่ในหมาป่าเนี่ย
อะไรวะ
หมาป่าได้อะไรวะพอลิเมอร์ปะรองเท้าพอลิเมอร์ปะดูดิ หมาป่าเหลืองอะ
ไม่มีวะ
ลูกซองม่วงวะน่าสนใจ
เก็บไปละกูเก็บมัน เดี๋ยวกันรอมึงไปสร้างบ้านต่อได้เลยวะ
เดี๋ยวกูสร้างบ้านในนี้ก่อน
เหลือกางเกง
ขอเลทสัก 20ขอเลทสัก20
กางเกงไม่ต้องใช้ได้ปะ
นาทีนะก่อนออก
คืออะไรวะเลด
2,000 years later.
ต้องพูดว่าถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้มัน อันนี้เกินไป เอ๊ะ แต่แถวๆนี้มันคุ้นๆน่ะ นี่ไง เจอแล้วถ้ำเจอแล้ว
พี่กัด พี่กัดอยู่ไหนเอ่ย
พิกัด นิ้วกูมันบังประมาณ10 45
10 45
สูง100 กว่าชอบมาชอบมา เอ๊ะ เอากระรอกจอดไว้ข้างนอกไหม
เราเป็นดันเจี้ยนใช่ไหม ว่า
เอาตัวพี่ป้อมปืนเราไปแทนเนี่ย
กูจะตายตัวพวกปืนกูมันไม่โหดขนาดนั้น ก็ตีไปเลย ป้อมปืนมึงก็เยอะของกูอะเวล21
เอ้ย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 
เด็กขายตัดใหม่เอา
เอ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยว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 มืดมืดมืด ที่นี่ต้องการแสงสว่าง ในถ้ำนี้ เป็นถ้ำของรังผึ้งข้างในจะมีหมีเป็นส่วนมาก และส่วนน้อยกูก็ไม่รู้แมลงแมงมุมมั้ง หรือเข้ามาไม่เจอเลย แต่
กูเสกไอ้นี่มันฟาร์ม
กูได้ยินเสียงแล้วแมงปอมาแล้ว
นี่ไงงูไอ้สัตว์ ตัวที่อะไรเนี่ยหมีนี่หว่า
เว้ยไม่ต้องกลัว ใช้น้อยกูแบบ up skill มาเต็มที่แล้ว เฮ้ยอย่าพึ่ง
มด
ลืม อีกแล้ว
อะไรวะ
มูลไอหินลายเสกบอสอะ
จบแล้ว
ที่บ้านมีเยอะไหม
ไม่รู้ว่ามึงก็มึงเป็นคนเก็บไปอ่ะ มึงเป็นคนเอาไปอ่ะ
ตอนมึง ตีอัลฟา
มึงไม่ได้
ไม่มีเหรอ
ไม่มี มึงเอาไปหมดเลยเหรอโลกนั้น
ไปโลกนู้นเลย ไว้แวะเดี๋ยวค่อยแวะมาที่หลังแล้วกัน
ก็มึงบอกว่ามึงแบ่งมาครึ่งหนึ่งใช่
อะไรนะ
เลยมึงเอาไปหมดเลยตอนแรกกูเห็นกู
เอาไป หมดเลย หรือเปล่าวะ อ๋ออยู่ที่บ้านครึ่งหนึ่งนี่ตอนนั้นมันมีเท่าไหร่200ใช่ปะ
มึงต้องถามมึงไม่ใช่ถามกูไอ้เหี้ย
ก็จะไปรู้
ก็เห็นมึงบอกว่ามึงเอาไปครึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยมึงเป็นคนเอาไปไม่ใช่กูนะ
เอางี้เดี๋ยวกูลองบินไปดูที่บ้านกันแหละ
5 minutes later.
ดิฟ
เดี๋ยวดึงมึง
ปึ๊บ
กูเดี๋ยวมึงดึงมึงมาจัง
ก็อย่าเพิ่งแล้วกัน อยู่บนอานไม่เท่าไหร่อะตอนนี้ลงอานแล้ว ถ้าเดินดึงก็จบ จบเลยมีอยู่80ได้ เอางี้ดึงกูเลย
ให้กูเข้าถ้ำเลย
เขาทำเลย fast travel แบบเร่งด่วน
กูกำลังกลับเลย
<coughs>
เฮ้ยโหลดไปอยู่
ชึบ ไป
หยุดซะ
ปล่อยให้มันยิงกันเองก็ได้มั้ง
เอาไม่เขี่ย
ขี่ก็ได้
รอกูไว้ตรงนี้
เพื่อความชัวร์อ๋อเอามาโอเค ระวังงูโชคลับนะ เอา
อยู่ทำไม
อ้าว <coughs> รู้สึกว่างูเงือหายไปไหนหมดวะ
กระโดดแล้วก็ตบไปแล้วเมื่อกี้นะ เนี่ยหมดแล้วนะมีแค่เนี้ย
อะไรวะ
What the fuck
มอนที่นี่เขาไม่ทำงานกันหรือไงวะ ตอนกูเล่นคนเดียวนี่เจอเป็น10-20
มึงเห็นตัวเดียว
ตัวเลย
ไอ้จะไหวไหมเนี่ยไอ้กูเก็บอันนี้เลยข้างในก็มีละ
ไหว ใช่อันนี้ไหมอ๋อไงใช่ที่เสก
มาดิมึงแทงให้กูหน่อยนะเดี๋ยวกูยิงกูข้างหลัง
ยังต้องแทงอีกเหรอ
อ๋อ มึงจะดูถูกมันเกินไปละมันบอสเลยเดี๋ยว
เฮ้ยกูเก็บด้วยกูเก็บด้วยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอเค
ตั้งป้อมปืนรอแล้ว
ตั้ง
ว่า
ยิงเลย ไหว โอ้ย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 สลัดสลัด โอ้ยโอ้ย
ชิบหายละ
โอ้ย
ชิบหายละ
อะไรวะ
ไหวจริงไม่ไหวหรอก
ไหว เอ้ยแต่ไดโนเสาร์กูหายไปครึ่งหลอดแล้ว อ้าย ยิงดิยิงยิงยิง มันอยู่สูงมันอยู่สูงมันอยู่สูงกูทำอะไรไม่ได้มันอยู่สูง
ไอ้เหี้ยมันเหนื่อย มันเหนื่อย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 
เลือดลดเปล่าวะ
รถ
มันอยู่สูง
ตัวกูมันเหนื่อยอ่ะ
ทำไมไม่ยิงวะ เอาสลัด
กูยิงเองอ่ะ
เอาสลัดสลัดสลัดเอาลงมาแล้วยิง ปลืดไม่ยิงวะอาจจะเพราะมันอยู่ใกล้
จะตายแล้วสวย <laughs> ตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ย
มันไส้สัตว์
มึงตายแล้วครับ
นี่